สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันให้อีกแล้วหกต้นเหมือนเดิมเอาราคาน่ารักน่ารักเหมือนเดิมเนาะ นี่ครับวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูเริ่มกันเลย <laughs> เป็นการไม่เสียนาฬิกาเนาะต้นแรกนี่น่าจะเป็น เทพสุธาแผลงนะทุกท่าน แล้วดูสวยด้วยนะโอ้โหฟอร์มสวยด้วยให้ไปเลยอ่าต้นที่หนึ่งให้ต้นนี้ไปนะครับเทพสุธาแผง ต้นที่สองรู้สึกว่าจะปลอดภัยจากโซนตกชั้นแล้วล่ะ <laughs> สำหรับ ปีศาจแดงนะครับต้นนี้เอาไปนะครับปีศาจแดงโอ้หลอดใหม่มาน่าจะสวยเลยแหละ โอ้หลอดใหม่มาสวยเนาะ ปีศาจแดงนะครับให้ไปต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นที่สามนี่เลยเกสรภูมิรินทร์ทุกท่าน นี่ เกสรภูมิรินทร์นะฮะดู โอ้สองต้นเลยนะ <laughs> อันนี้ให้ไปสองต้นเลยอะ ไปทุกท่านกระถางนี้ฟอร์มกอไปเลยสองต้นไปเลยนะฮะเนี่ย เกสรภูมิรินทร์ให้ไปเลยกระถางนี้กระถางนี้มีสองต้นนะกระถางนี้ก็คุ้มแล้วล่ะ ต่อไปเป็นน่าจะเป็นทรัพย์ประสานนะ นี่อันนี้น่าจะเป็นทรัพย์ประสานนะครับทรัพย์ประสานเนาะให้ไปเลยหนึ่งต้นนะครับ ต่อไปอีกต้นหนึ่งต้นที่ห้า ต้นที่ห้าเป็นนี่ สิริมงคลดีอ่าท่านผู้ชมนี่สิริมงคลดีนะครับต้นนี้เอาไปเนาะให้ไปอีกหนึ่งต้น ต่อไปต้นสุดท้ายนะครับ หอคำหลวงโอ้อันนี้ป้ายสวยมาแล้วนะ นี่หอคำหลวงนะครับให้ไปเลยเนาะ มีทั้งหมดหกต้นนะครับ หกต้นให้ไปในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบนะปลายทางก็จะเป็นสี่ร้อยสิบบาทนะครับท่านผู้ชม นี่เอาไปเลยสามร้อยเก้าสิบแบบโอนส่งให้ฟรีนะครับ ถือว่าคุ้มเนาะช่วงนี้บอนสีก็รู้สึกว่า ราคาน่ารักนะครับน่ารักน่าชังน่าจะ ตกมาอยู่ในสถานการณ์ของราคาบอนสีปกติแล้วเนาะผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละครับของผมก็ทยอยนะครับทยอยทยอยขายทีละนิดแล้วกันเพราะว่ามันมันก็โตไม่ทันแหละโตไม่ทันจริงๆนะครับบอนสีก็ยังไปได้เรื่อยๆแต่ราคาอาจจะน่ารักน่าเล่นนะจ๊ะใครสนใจก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ Facebook ไลน์ เบอร์โทรอยู่ตรงนี้หมดนะฮะ เอาละครับวันนี้ลากันไปก่อนท่านผู้ชมทำไมมามาไวไปไวก็รีบ <laughs> มาไวไปไวนะครับเราจะไม่ยื้อเกมอะไรมากเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเบิดชัยก็ยังขายบอนสียังเลี้ยงบอนสีเหมือนเดิมเนาะท่านไหนอยากรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับบอนสีก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ